ลงไปนะครับเรามันก็เป็นวงแหวนครับ จากเส้นมันเป็นวงแหวน ผมจะสร้างสาธิตการตีวงแหวนให้ดูนะครับเส้นนะครับ จากเส้นที่เขาตีไล่เรียบร้อยนะครับมาโค้งนั่นเองนะครับ เพื่อใส่ เริ่มเงางามแล้วบาด แหวนทองเหลือง
นี่ครับ
ทองเหลืองเนาะครับเนาะ เป็นสีม่วงๆเพราะว่า
หูน้ำหนักเลยเวลาเจียนะหูมือนะ
นะครับที่ทำเงินนะครับ
600
คู่ละ600เห็นชัดแต่ไกลเลยนะครับถ้าพี่น้องมาเบิง
ครับ นี่ครับอันนี้ที่การใช้งานนี่หน้าที่มันจั่ง
กัน อันนี้สวัสดีครับ
นี่กำไรเงินกำไรเงิน สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา ดูช่างเพิ่น เฮ็ดหยังอาจารย์เฮ็ด
ช่างอ้อม
ช่างอ้อมครับ
ช่างอ้อมบ้าน
บ้าน
หนองคูนะครับเพิ่นเป็นช่างตีเงินรุ่นสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
ของศรีสะเกษนะครับก็
ค่ะ
หายากครับรุ่นนี้หายากสืบทอดมาจากไอ้ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเพิ่นนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เฒ่าแล้วได้เนี่ย
ค่ะ
เฮือน
ยังเท่อยู่เด้อ
เขาแต่เลขเด้อ
แต่เหล็กนะยังเท่ยังดี
เขาแต่เลข
มื้อ นี้ไอ้
ค่ะ
เขาก็มีซะลง
สาธิตการเฮ็ดแหวนครับแหวนที่พี่น้องเห็นนะครับ
ครับ ครับ
มันมาจากแบบนี้ก่อนนะครับมาจากเส้นแบบนี้ละ
ค่ะ เส้นตรงก่อนนะครับ
ที่นี่มันสิเป็นวงไหนไหนเนี่ยเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับ
ค่ะ ค่ะเออเดี๋ยวสร้างเพิ่นเตรียมอุปกรณ์ดีกว่า
อีหยังล่ะนี่ สิมาฟูเดี๋ยวนี้บ่
ปูนแล้ว
เอาลบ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 
ค่ะ โอ้อันนี้เป็นเครื่องเป่าครับเป็น
โอ้ยรุดซ้ำตัวนี้
ค่ะ
เฮ็ดให้
ค่ะ
ตัว เนี่ยมันร้อนครับ
ค่ะ ค่ะ
พอมันร้อนแล้วมันสิดัดมันสิโค้งง่ายนะครับแต่ที่นี่การจดกันหรือว่าการต่อกันเนี่ยเขาต้องใช้ความร้อนในการเชื่อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
ค่ะนี่ครับนี่ห้องแบบภาพแบบเมืองไกลชิดเลยครับ นี่ก็สร้าง
ช่างอ้อมแห่งหนองคู อย่าเล็งมาทางนี้แม่ล่ะโอ้ย
อันนี้ครับเบิ่งจุดไฟแล้วโอ้ย ทางล่างนี่เพิ่นโอ้เพิ่นเหยียบเอาเหยียบเอาลมเป่านะอ๋อนี่ครับ
เพิ่นเหยียบ
โอเคครับอันนี้ครับ โอ้ย นี่ครับวิธีการ อ๋อถ้ามันดับมันก็สิจุดใหม่นะเนี่ย
ไอ้เด็กน้อยเฮ็ดบ่ได้เด้เพราะว่า
ค่ะ
ไอ้เด็กน้อยที่เหยียบอันนี้บ่ได้เพราะว่ามันเหมือนกระดิกขาน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันสิเบิ่งบ่สุภาพนะ
อันนี้จังหวะของมันนะ
เหยียบกระเดื่องนี่
เดี๋ยว
เหยียบกระเดื่อง
มันสิมีจังหวะเลยครับ นี่ครับมันสิมี
เหยียบกระเดื่องกองสุด
โอ้มือกลองมาครับนี่ บางเทื่อมันสิมีจังหวะของมัน
โอ้ยกินเจ้าของ
ตื่นวะ
เออ
ตื่นเลย
รอว่ะตื่นในความรอ
โอ้สุดยอดครับ สุดยอดครับนี่ครับมันก็สิมีจังหวะมีลีลาครับ ความชำนาญในว่าสังวาสแต่ว่าหมอลำนี่
ตอนนี้คิ้วนะครับเป็นคิ้วคิ้วเนี่ยคิ้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเขาเผาไปมันจะเป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
คำๆนะครับ จากคำแล้วเขาจะไป
ค่ะจั่งซี้
เจียอีกทีหนึ่งเนาะไปเอาไปไอ้พัด
ค่ะ ค่ะ สุดยอดสุดยอดโอ้ครับ นี่
จวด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 
จวดจวดจวด โอ้ของแท้ครับ
ตามจริง ผมก็ใส่พูน
ใส่ได้ใส่อันนี้เตาแต่ก่อนเผาเอาบ่ครับเผาใส่ถ่าน
เพิ่นสิจีครับเพิ่นสิจี
อ๋อแต่ก่อนเพิ่นสิจี่ใส่เตา
แต่ว่ามื้อนี้
หนึ่ง
ไฟแช็กหายโอ้นี่ไฟแช็กเพิ่นขี้คร้านสุมเพราะว่า
ค่ะ
ควันมันหลายครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแขกพร้อมหมู่ผมเป็นแขกนะครับเพิ่นก็เลยบ่อยาก
ค่ะ เมืองแขกครับผมแขกครับมีข้าวมีหยัง
น้ำ
นี่ครับเพิ่นจะไปจุ่มน้ำครับจุ่มน้ำจุ่มน้ำ
น้ำเลยมาก
จุ่มน้ำจักหน่อย
ครับ
เพราะจะให้มันเร็วขึ้น
อันนี้ นะฮะ
จากนั้นนะครับ
นั่นล่ะการเอาเหล็กน้ำมันเบิ่ง เหล็กไม่พอ
ค่ะ
เล็กนี่บ่
เหล็ก
ค่ะ
นี่บ่
ครับครับเออ
เนี่ย
นี่ของแท้
ว่ามันอักไอ้ยังก็ไอ้แนวสาวไหม
อักตำหัว อันนี้เขาเอิ้นหยังครับเขาเอิ้นทั่งบ่รึหยังอะ
ทางโอ้ตัวนี้เนี่ยขด
ขด
ขดแหวน
อ๋อมันเดี๋ยววงน้อยวงใหญ่นี่คือ
ครับ
โอ้ยงอแป๊บเดียวเลย
เออเดี๋ยวๆโอเคเดี๋ยวผมให้เบิ่งคลิปต่อไปเดี๋ยวผมคัดก่อนแป๊บหนึ่งนะ